ดูพาสปอร์ตมีไหมพาสปอร์ตน้อง มันเป็นเล่มในกระเป๋าอะไรโทรศัพท์หรืออะไร ข้างหลังมีไหมแล้วตอนเข้ามาเข้ามายังไงเนาะเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนโจลโมปรายโจลโมไทยโมปรายสาวโจลโม
អខ្ញុំមកខ្ញុំដើរផ្លូវផ្លូវខាងលេង
ปลอขังแรมปลอยสาว
អត់បានត្រូវអីផង
โจลโมเมียนมือนโม
បាទ
จูลกีบลา
ខ្យល់ ខ្យល់នំមកដល់កលែងអស់អ្នកបួនពាន់ប្រាំ
พากันลัดทุ่งมาเสียคนละสี่พันห้า
แล้วทุ่งมา คนละสี่พันห้ามานานยัง
ตอนโมใบแห่
ใบแคร์
สามเดือน
สามเดือน แล้วทำไมถึงไม่ทำพาสปอร์ตไม่ทำ border pass เพราะอะไร
แม่นเธอพาสปอร์ตบริพาโจโม
អត់មានប្រាក់
ไม่มีตังค์แต่ว่าเจ้าไอ้ตังบุญเปลี่ยนปรามนุกี้ตะเกียบนะ
ไม่มีเงิน อืมแล้วทำไมมีให้เขาเหรอ
ចៃ ទី
ไปใจ ยืมเข้ามา
ทำไมไม่ยืมเขาไปทำพาสปอร์ตเพราะอะไร
เฮ้ย
ហើយធ្វើប៉ាសពតអត់គ្រប់គឺតិចទី
อ๋อทำพาสปอร์ตที่นู่นก็ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณคืน
อืม
คนที่พามามาพักพามาพักที่บ้านเขาก่อน
อืมที่พาเข้ามาคนไทยหรือคนเขมร
ថៃអូខ្មែរនឹងចូល
เขมรเนี่ยโจแต่ตะดีโนดีโนเตียมือไทยหรือมือเขมร
បាទ ថៃ
มานอนบ้านคนไทยห่างจาก
มาคนไทย
ตามประมาณสักสองกิโล
อืม
นอนอยู่คืนหนึ่งแล้วตอนเช้าก็ค่อยแยกย้ายกันเข้าไป
มีรถมารับ อืม บ้านอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
สรองนแค่นะ
នៅពោធិ៍សាត់
โพซับ
โอเคเป็นคนเขมรจริงๆเกิดพศเท่าไหร่
โอโซหนึ่งเก้าเก้า เก้าแปดวะ
หนึ่งเก้าเก้าแปด อายุเท่าไหร่อายุประมาณตอนนี้
อายุมัน
អាយុម្ភៃប្រាំពីរ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
បងប្អូនម្នាក់ផង។
อ๋อตอนที่มาแปดคนนะมีพี่น้องมาด้วยกันคนหนึ่ง
แปดคนคนละสี่พันห้าเลยเหรอ
คนสี่พัน
ใช่ไหม เป็นเงินเท่าไหร่วะเนี่ย
หมื่นหก
สามหมื่นหก
แปดคน
เก้าสี่สามหกโอ้หาเงินแป๊บเดียวสามหมื่นหกเลยนะไปไปนั่งรอก่อน
เงินในจำไหม
เราจะทำเอกสาร คลิปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการทำงานตามปกตินะครับที่ทางทีมตมเราทำงานอยู่แล้วนะครับเมื่อพบการกระทำความผิดว่าผู้ชายคนเนี้ย เขาไม่มีหนังสือเดินทางก็เป็นชาวกัมพูชานะครับไม่มีหนังสือเดินทางก็เลยต้องมีการควบคุมตัวเขามายังที่ทำการเพื่อจะได้มาตรวจ หาอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมถ้าเขามีกระเป๋ามีสัมภาระก็ต้องมาเปิดดูแบบนี้แหละครับมาหาว่ามีข้างในกระเป๋าเนี่ยมีการถืออะไรมาบ้างมียาเสพติดไหมมีอาวุธไหมมีสิ่งผิดกฎหมายอย่างอื่นไหมเคสนี้ไม่สามารถที่จะ ตรวจหรือว่าพาดพิงถึงคนอื่นได้ก็ความผิดก็จะเกิดขึ้นแต่เขาคนเดียวคือเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ ในประเทศไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือหลบหนีเข้าเมืองนะอันเดียวกัน ก็จะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเล่าสู่กันฟังอีกเยอะแยะเลยนะครับติดตามช่องพี่บำไว้ได้ประโยชน์แน่นอนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ